สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ต้อนรับเข้าสู่บลูบอลเด็ดประจำวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ วันนี้เราไปกันที่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสนัดที่ เจ็ด นะฮะ จัดให้ชิวๆ ห้า คู่ครับ จะมีคู่ไหนน่าลุ้นน่าเชียร์บ้างตามหน้าปกคลิปเลยฮะ วันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เสียงอาจจะบูบี้ไปหน่อย มีปัญหากับระบบทางเดินหายใจครับ พูดง่ายๆก็เป็นหวัดนั่นแหละครับ <laughs> แต่ก่อนจะไปเข้าเรื่องของเรากัน ฝากคุณผู้ชมกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราคนละหนึ่งไลค์ และใครที่ผ่านทางมาชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดติดตามเราด้วยนะครับ ที่ YouTube บูบอลเด็ดและ TikTok บูบอลเด็ดครับ ฝากแอดไลน์ไว้ด้วยครับที่ แอท บี โอ โอ เจ็ด แปด เก้า เรามีแอดมินคอยแนะนำทีเด็ดให้อย่างแน่นอนครับ ที่ แอท บี โอ โอ เจ็ด แปด เก้า ฮะ แอดกันเข้ามาฟรีๆครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น คู่แรกครับ บาเยิร์นมิวนิกเจ้าบ้านเปิดสนามอัลลิอันซ์อารีนารับการมาเยือนยูนิองแซงชิวลัวครับ เวลาลงทำการแข่งขันของคู่นี้ตีสามตรงตามเวลาในประเทศไทยนะฮะ ราคาบอลเจ้าบ้านบาเยิร์นต่อ สอง ลูกครึ่ง คาดการผู้ชนะในเกมนี้อ้างอิงจากผลโหวตรวมของคุณผู้ชมทางเว็บไซต์ Ford Mob สองหมื่นสามพันห้าร้อยสิบสี่ คน ให้เจ้าบ้านบาเยิร์นมิวนิกมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ เปอร์เซ็นต์ที่จะเสมอกันในเวลามี สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนผู้มาเยือนอย่างยูนิองแซงชูรัวมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ ครับ ย้อนกลับไปเช็คฟอร์ม ห้า นัดล่าสุดของคู่นี้และผลได้เสียกันครับ ขอเริ่มที่เจ้าบ้านบาเยิร์นมิวนิกนะฮะ เกมที่แล้วบุกไปชนะไลป์ซิกนะครับ หนึ่งประตูต่อ ห้า ฟุตบอลบุนเดสลีกาต่อ หนึ่ง ลูกกินเต็ม ชนะ เอฟ ซี โคโลนครับ หนึ่งประตูต่อ สาม เกมเยือนฟุตบอลบุนเดสลีกาต่อ สอง ลูกจบเจ้า เปิดบ้านชนะโวล์ฟบวก แปดประตูต่อ หนึ่ง ครับ ฟุตบอลบุนเดสลีกาต่อ สองจุดห้า กินเต็มครับ ชนะเซาบวกนะครับ ศูนย์ต่อ ห้า เกมเยือนฟุตบอลกระชับมิตรต่อ สอง ลูกกินเต็มและชนะไฮเดนไฮม์ ศูนย์ประตูต่อ สี่ ครับ เกมเยือนฟุตบอลบุนเดสลีกาต่อ สองจุดสองห้า กินเต็มครับ ด้านฟอร์ม ห้า เกมล่าสุดของยูนิองแซงชูรัวผู้มาเยือนครับ เกมล่าสุดเปิดบ้านชนะเมเคเลนนะครับ หนึ่งประตูต่อ ศูนย์ ฟุตบอลเฟิร์สดิวิชั่น เอ ลีกเบลเยียมครับ ต่อ หนึ่งจุดห้า เสียนะฮะ ชนะดองแดนนะครับ เกมเยือน ศูนย์ต่อ สอง ฟุตบอลถ้วยเบลเยียมครับ ต่อ หนึ่ง ลูกกินเต็ม เสมอเซอร์เคิลบรูซ หนึ่งหนึ่ง ครับ เกมเยือนฟุตบอลเฟิร์สดิวิชั่น เอ ต่อ ศูนย์จุดห้า เสียครับชนะซุนเต้วาเลเกม สองประตูต่อ ศูนย์ ครับ เกมย่าฟุตบอลเฟิร์สดิวิชั่น เอ ต่อ หนึ่งจุดห้า กินเต็ม และเสมอชาเลลัว หนึ่งหนึ่ง ครับ เกมเยือนฟุตบอลเซิร์ฟเฟิร์สดิวิชั่น เอ ต่อปปเสียครึ่งครับ สถิติ Head to Head การเจอกันของคู่นี้ครับ คู่นี้ไม่เคยเจอเจอกันมาก่อนเลยนะฮะ นี่จะเป็นการเจอกันครั้งแรกอย่างเป็นทางการในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสนัดที่ เจ็ด นี้ครับ พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ บาเยิร์นมิวนิกยักษ์ใหญ่จากเยอรมันยังคงความร้อนแรงต่อเนื่องครับ ประเดิมปีใหม่ด้วยการคว้าชัยชนะในลีก สาม เกมรวด แถมเกมรุกยังเฉียบคมสุดๆ ยิงรวม สาม นัดไปถึง สิบหก เม็ดเลยทีเดียว เกมนี้พวกเขาเตรียมเปิดบ้านรับมือยูนิองแซงชูลัวตัวแทนจากเบลเยียมที่ผลงานในรายการนี้ไม่ดีเอาเสียเลย เรทราคาเปิดออกมาให้ทัพเสือใต้เป็นฝ่ายต่อ สอง ลูกครึ่งแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อเจ้าบ้านไปเลยครับ เพราะมองว่าบาเยิร์นมิวนิกแข็งแกร่งมากกว่า เกมรุกก็เฉียบคมแบบสุดๆ แถมเกมนี้ได้เล่นในบ้านด้วยครับ มั่นใจว่าพวกเขาจะเดินเครื่องไล่บทขยี้เอาชนะทีมเยือนไปได้อย่างแน่นอน ดังนั้นอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับ ผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ บาเยิร์นมิวนิกเปิดบ้านเอาชนะยูนิองแซงชิลัวไปด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อ หนึ่ง อัตราความมั่นใจ แปดจุดห้า เต็ม สิบ กำแพงอยู่ที่ สี่จุดศูนย์ วางสกอร์สูงครับ คู่ที่ สอง ครับ เชลซีเจ้าบ้านเปิดสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์รับการมาเยือนปาฟอส เวลาคิกออฟของคู่นี้ตีสามตรงตามเวลาในประเทศไทยครับ ราคาบอลเจ้าบ้านเชลซีต่อ สองจุดสองห้า คาดการณ์ผู้ชนะในเกมนี้อ้างอิงจากผลโหวตรวมของคุณผู้ชมทางเว็บไซต์ Ford Mob สองหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบเจ็ด คน ให้เจ้าบ้านเชลซีมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ เปอร์เซ็นต์ที่จะเสมอกันในเวลามี สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนผู้มาเยือนอย่างปาฟอสมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เราย้อนไปดูฟอร์ม ห้า เกมล่าสุดของคู่นี้และผลได้เสียกันฮะ ขอเริ่มที่เจ้าบ้านเชลซีนะครับ นัดที่แล้วเปิดบ้านชนะเบรนท์ฟอร์ด สองศูนย์ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า กินเต็ม แพ้อาร์เซนอลครับเกมเหย้า สอง ประตูต่อ สาม รายการคาราบาวครับนะฮะ รอบรองชนะเลิศนัดแรกรอง ศูนย์จุดห้า เสียครับ ชนะชาลตันแอตแลนติกครับ หนึ่ง ประตูต่อ ห้า ฟุตบอล เอฟ เอ คัพรอบ สาม เกมเยือนต่อ หนึ่งจุดห้า กินเต็ม แพ้ฟูลแลมนะครับ สอง ประตูต่อ หนึ่ง ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเกมเยือนต่อ ศูนย์จุดสองห้า เสียครับ และเสมอแมนเชสเตอร์ซิตี้ หนึ่งหนึ่ง เกมเยือน ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกรอง หนึ่งจุดสองห้า กินเต็ม ด้านฟอร์ม ห้า เกมล่าสุดของปาฟอส เอฟ ซี ผู้มาเยือนฮะ เกมล่าสุดครับแพ้โอลิมเปียกอสนิโคเซีย สอง ประตูต่อ ศูนย์ เกมเยือนฟุตบอลไซปรัสเฟิร์สดิวิชั่นต่อ หนึ่งจุดสองห้า เสียครับ ชนะโอโมเนีย อาลาดิปู สอง ประตูต่อ ศูนย์ ครับ เกมเหย้าฟุตบอลไซปรัสเฟิร์สดิวิชั่นต่อ สอง ลูกจบเจ้า ชนะอาคริตัสชโลลากา สอง ประตูต่อ หนึ่ง เกมเหย้าฟุตบอลถ้วยไซปรัสครับต่อ สองจุดเจ็ดห้า เสียนะฮะ แพ้อพอลลอนลิมาซอ สอง ประตูต่อ หนึ่ง เกมเยือนฟุตบอลไซปรัสเฟิร์สดิวิชั่นต่อ ศูนย์จุดห้า เสียครับ และชนะเอโนซิสเนออน พาราลิมนิ สอง ประตูต่อ ศูนย์ ครับ เกมเยือนไซปรัสเฟิร์สดิวิชั่นต่อ สอง ลูกจบเจ้า สถิติ Head to Head การเจอกันของคู่นี้ครับ คู่นี้ไม่เคยเจอเจอกันมาก่อนเลยนะฮะ นี่จะเป็นการเจอกันครั้งแรกอย่างเป็นทางการในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสนัดที่ เจ็ด ของปีนี้ครับ พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ เจ้าถิ่นเชลซีเหนือกว่าแทบทุกมุม และไม่น่าพลาด สาม แต้มแน่ๆครับ แม้ช่วงหลังผลงานจะฝืดหน่อยๆ และมีออกทะเลไปบ้างทว่าเกมล่าสุดที่เปิดลังทุบเบรนท์ฟอร์ด สองศูนย์ ก็น่าจะช่วยคืนความมั่นใจและโมเมนตัมของทีมได้พอสมควร ซึ่งเกมนี้จะเป็นการได้เล่นในสแตมฟอร์ดบริดจ์ครับเป็นเกมที่ สาม ติดต่อกัน ฉะนั้นเชื่อว่าพวกเขาเอาสุดอย่างแน่นอนครับ ขณะเดียวกันทีมเยือนอย่างปาฟอสศักยภาพของทีมก็ดูเป็นรองอยู่เยอะฮะดูทรงแล้วคงไม่น่ามีเซอร์ไพรส์หรือพลิกล็อกช็อกโลกอย่างแน่นอนครับเมื่อพิจารณาจากหน้าเสือกับภาพรวมของทั้งสองฝ่ายแนะนำว่าอยู่ต่อเจ้าบ้านเชลซีรอรับทรัพย์เฉงๆครับผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ครับเชลซีเปิดบ้านชนะปาฟอสไปด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อ หนึ่ง อัตราความมั่นใจ แปด เต็ม สิบ กำแพงอยู่ที่ สามจุดห้า วางสกอร์สูงครับ ไปกันต่อคู่ที่ สาม ครับยูเวนตุสเจ้าบ้านเปิดสนามอัลลิอันสเตเดียมรับการมาเยือนเบนฟิก้าเวลาลงทำการแข่งขันของคู่นี้ตีสามตรงตามเวลาในประเทศไทยครับราคาบอลเจ้าบ้านยูเว่ต่อครึ่งลูก ใครจะชนะในเกมนี้อ้างอิงจากผลโหวตรวมของคุณผู้ชมทางเว็บไซต์ Ford Mob หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คนให้เจ้าบ้านยูเวนตุสมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ที่จะเสมอกันในเวลามี ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนผู้มาเยือนอย่างเบนฟิก้ามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เราย้อนกลับไปดูฟอร์ม ห้า นัดล่าสุดของคู่นี้และผลได้เสียกันครับขอเริ่มที่เจ้าบ้านยูเวนตุสนะฮะเกมที่แล้วครับแพ้กายาลี่หนึ่งประตูต่อศูนย์ฟุตบอลกันโชเซเรียอาเกมเยือนนะฮะต่อหนึ่งลูกเสียเปิดบ้านชนะเคโมเนเซ่ ห้าศูนย์ ครับฟุตบอลกันโชเซเรียอาต่อ หนึ่งจุดห้า กินเต็มชนะซัสโซโล ศูนย์สาม ครับเกมเยือนฟุตบอลกันโชเซเรียอาต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ได้นะครับเสมอเลเช่ หนึ่งหนึ่ง เกมเย่าฟุตบอลกันโชเซเรียอาต่อ หนึ่งจุดเจ็ดห้า เสียครับและชนะปีซ่า เอฟ ซี ศูนย์ต่อสอง เกมเยือนฟุตบอลกันโชเซเรียอาต่อ สองต่อหนึ่ง ลูกกินเต็มครับด้านฟอร์ม ห้า เกมล่าสุดของเบนฟิก้าผู้มาเยือนฮะเกมที่แล้วเอาชนะลีโออาฟ ศูนย์สอง นะครับเกมเยือนฟุตบอลลีกโปรตุเกสต่อ หนึ่งจุดห้า กินเต็มแพ้ปอร์โต้ครับ หนึ่งศูนย์ เกมเยือนฟุตบอลโปรตุเกสครับรองปอปอเสียครับแพ้บาก้า หนึ่งประตูต่อสามครับฟุตบอลลีกโปรตุเกสต่อ ศูนย์จุดห้า เสียครับชนะเอสโตริน สามประตูต่อหนึ่ง เกมเหย้าฟุตบอลลีกโปรตุเกสต่อ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ได้ครึ่งและเสมอบราก้า สองสอง เกมเยือนฟุตบอลลีกโปรตุเกสต่อปอปอเสียครึ่งครับ สถิติ head to head การเจอกันของคู่นี้ครับคู่นี้เคยเจอกันในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาเจ็ดนัดนะครับเหลือเชื่อครับยูเวนตุสฮะไม่เคยเอาชนะเบนฟิก้าได้เลยแม้แต่นัดเดียวครับเสมอกันไปในเวลาสามนัดส่วนเบนฟิก้าครับเอาชนะยูเวนตุสไปสี่นัดครับผมแปลกๆว่ะ พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้เจ้าบ้านยูเวนตุสครับพวกเขายังมีลุ้นเข้ารอบน็อกเอาท์ได้หากคว้าชัยที่เหลือหลังจากนี้ครับขณะที่ทีมเยือนเบนฟิก้าผลงานในรายการนี้ยังลุ่มๆดอนๆขาดความสม่ำเสมอเรทราคาเปิดออกมาให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อครึ่งลูกแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อเจ้าบ้านไปเลยครับเพราะมองว่ายูเว่ได้เปรียบที่เล่นในบ้านและพวกเขามีความหวังจะผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ให้ได้ในเกมนี้ทำให้แมตช์นี้สำคัญต่อพวกเขาเป็นอย่างมากครับแถมขุมกำลังตัวหลักแนวรุกก็อันตรายโคตรๆครับอย่างเช่นเคนานยิลดิสเกมนี้จึงมองว่ายูเว่จะเปิดบ้านเบียดเอาชนะทีมเยือนไปได้อย่างแน่นอนผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ครับยูเวนตุสเปิดบ้านเอาชนะเบนฟิก้าไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ หนึ่ง อัตราความมั่นใจ แปด เต็ม สิบ กำแพงอยู่ที่ สองจุดห้าศูนย์ วางสกอร์สูงครับ คู่ที่ สี่ ครับ โอลิมปิกมาร์กเซยเจ้าบ้านเปิดสนาม สตาร์ทเวโลโดมรับการมาเยือนลิเวอร์พูลครับ เวลาลงทำการแข่งขันของคู่นี้ตีสามราคาบอลผู้มาเยือนอย่างลิเวอร์พูลบุกมาต่อครึ่งลูก ภาพรวมผู้ชนะในเกมนี้อ้างอิงจากผลโหวตของคุณผู้ชมทางเว็บไซต์ Ford Mob สามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ คน ให้เจ้าบ้านโอลิมปิกมาร์กเซยมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ที่จะเสมอกันในเวลามี ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ครับ ส่วนผู้มาเยือนอย่างลิเวอร์พูลมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ครับ เราย้อนกลับไปดูฟอร์ม ห้า เกมล่าสุดของคู่นี้และผลได้เสียกันฮะ ขอเริ่มที่เจ้าบ้านมาร์กเซยนะครับ เกมที่แล้วชนะอองเช่ สอง ประตูต่อ ห้า ครับ เกมเยือนฟุตบอลลีกเอิงต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า กินเต็ม ชนะบาเยอร์ เก้าศูนย์ นะครับ เกมเยือนฟุตบอลถ้วยเฟรนช์ครับ บอลคู่นี้ไม่เปิดราคาครับ เสมอปารีสแซงต์แชร์แมงในเวลานะครับ สองสอง ฟุตบอลเฟรนช์ซูเปอร์คัพรอง หนึ่งจุดสองห้า กินเต็ม แพ้น้องคาบ้านครับ ศูนย์ประตูต่อ สอง ฟุตบอลลีกเอิงต่อ หนึ่งจุดเจ็ดห้า เสียครับ และบุกไปชนะบรูคเปงนาร์ศูนย์ประตูต่อ หก ฟุตบอลถ้วยเฟรนช์ครับต่อ สองจุดสองห้า กินเต็ม ด้านฟอร์ม ห้า เกมล่าสุดของลิเวอร์พูลผู้มาเยือนครับ เกมที่แล้วนะครับในลีกเปิดบ้านทำได้แค่เสมอเบอร์ลี่ หนึ่งหนึ่ง ต่อ หนึ่งจุดเจ็ดห้า เสียครับ ชนะบาร์ลี่ สี่ ประตูต่อ หนึ่ง ครับในบ้านฟุตบอลถ้วยเอฟเอคัพรอบ สาม ต่อ สามจุดสองห้า เสียครึ่ง เสมออาร์เซนอล ศูนย์ศูนย์ ครับเกมเยือนฟุตบอลพรีเมียร์ลีกรอง หนึ่ง ลูกกินเต็ม เสมอฟูลแลม สองสอง เกมเยือนฟุตบอลพรีเมียร์ลีกต่อ ศูนย์จุดห้า เสียนะครับและเสมอลีด ศูนย์ศูนย์ เกมเหย้าครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกต่อ หนึ่งจุดสองห้า เสียครับ หนักเสมอเว้ย สถิติ head to head การเจอกันของคู่นี้ครับ คู่นี้ก็ยังไม่เคยเจอเจอกันมาก่อนนะครับ นี่จะเป็นการเจอกันครั้งแรกอย่างเป็นทางการในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสนัดที่ เจ็ด ของฤดูกาลนี้ครับ พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ โอลิมปิกมาร์กเซยฟอร์มกำลังร้อนแรงครับหลังจากชนะ สอง เกมติดต่อกัน แถมยิงกระจาย สิบสี่ ลูก ก่อนนั้นก็บดกับปารีสแซงต์แชร์แมงแบบสูสีก่อนแพ้ช่วงดวลจุดโทษในศึกซุปเปอร์คัพ อีกทั้งสถิติในบ้านของพวกเขายอดเยี่ยมครับเมื่อแพ้แค่ สอง เกมตลอด สิบสอง แมตช์ทุกรายการ และคว้าชัยถึง แปด เกม หนึ่งในนั้นปราบนิวคาสเซิลหนึ่งประตูต่อศูนย์ในรายการนี้ด้วยครับ จึงไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับลิเวอร์พูลที่จะเก็บ สาม แต้มออกมา แม้ว่าหงแดงไร้พ่ายต่อเนื่อง สิบสอง เกม แต่เป็นการเจอกับทีมเล็กเกือบหมด ซ้ำร้ายเอาชนะคู่แข่งยากลำบากซะเหลือเกินครับ ล่าสุดก็ทำได้แค่เสมอเบอร์ลี่ในถิ่นบวกกับแนวรับยังเป็นจุดบอดที่พร้อมเสียประตู เชื่อว่ามาเจอเกมรุกดุดันของมาร์กเซยน่าจะเอาไม่อยู่ครับ ราคา ศูนย์จุดห้า มองแล้วผู้มาเยือนคงลำบากแล้วฮะ อย่างเก่งก็ทำได้แค่เสมอครับ ที่เด็ดบอลรองมาร์กเซยราคาครึ่งลูก ผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ครับ โอลิมปิกมาร์กเซยเปิดบ้านเสมอลิเวอร์พูลไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ สอง อัตราความมั่นใจ แปด เต็ม สิบ กำแพงอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า วางสกอร์สูงครับ คู่ที่ ห้า ครับ นิวคาสเซิลเจ้าบ้านเปิดสนามเซนต์เจมส์พาร์ครับการมาเยือน พี เอส วี ไอโอเฟน เวลาลงทำการแข่งขันของคู่นี้ตีสามตรงตามเวลาในประเทศไทยครับ ราคาบอลเจ้าบ้านนิวคาสเซิลต่อ หนึ่งจุดสองห้า ลบสิบ ใครจะชนะในเกมนี้อ้างอิงจากผลโหวตรวมของคุณผู้ชมทางเว็บไซต์ Ford Mob หนึ่ง หมื่นห้าพันแปดร้อยยี่สิบแปด คน ให้เจ้าบ้านนิวคาสเซิลมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ที่จะเสมอกันในเวลามี ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนผู้มาเยือนอย่าง พี เอส วี ไฮโอเฟน มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ ย้อนกลับไปดูฟอร์ม ห้า เกมล่าสุดของคู่นี้และผลได้เสียกันครับ ขอเริ่มที่เจ้าบ้านนิวคาสเซิลนะฮะ นัดที่แล้วครับเสมอวูฟ ศูนย์ศูนย์ เกมเยือนฟุตบอลพรีเมียร์ลีกต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เสียครับ แพ้แมนซิตี้ สองศูนย์ นะครับ เกมเหย้าฟุตบอลคาราบาวครับ รอบรองชนะเลิศนัดแรกบอลราคาเสมอเสียครับ เสมอบอลมัด สองสอง นะครับ เกมเหย้าฟุตบอลเอฟเอคัพต่อ หนึ่ง ลูกเสียครับ ชนะลีด สี่สาม ครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ได้ครึ่ง และชนะคริสตัลพาเลซ สองศูนย์ เกมเหย้าฟุตบอลพรีเมียร์ลีกต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า กินเต็ม ด้านฟอร์ม ห้า เกมล่าสุดของ พี เอส วี ไฮโอเฟน ผู้มาเยือนครับ นัดที่แล้วบุกไปชนะฟอร์ตูน่าซิตตาร์หนึ่งต่อสอง นะครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ดัตต่อ หนึ่ง ลูกจบเจ้า ชนะเดนบอส หนึ่ง ประตูต่อ สี่ ครับ ฟุตบอลถ้วยดัตครับต่อ สอง ลูกกินเต็ม ชนะ เอ็กเซลซิเออร์ ห้า ประตูต่อ หนึ่ง เกมเหย้าฟุตบอลพรีเมียร์ดัตต่อ สองจุดห้า กินเต็ม ชนะ เอฟ ซี อูเทส หนึ่ง ประตูต่อ สอง ครับ เกมเยือนฟุตบอลพรีเมียร์ดัตต่อ ศูนย์จุดห้า กินเต็ม และชนะ จี วี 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 วีเนนดาน สาม ประตูต่อ ศูนย์ ครับ เกมเหย้าฟุตบอลถ้วยดัตครับต่อ สี่จุดสองห้า เสียนะครับ ต่อเยอะไปเปล่าวะ สถิติ Head to Head การเจอกันของคู่นี้ครับ คู่นี้เคยเจอเจอกันแค่นัดเดียวนะครับ เป็นเกมกระชับมิตรสโมสร ต้องย้อนกลับไปเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นู่นเลยครับ เสมอกันไปในเวลา สอง ประตูต่อ สอง ครับ พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ by เจ เค อีเลฟเว่น เชื่อเหลือเกินว่าทีมเยือน พี เอส วี ไฮโอเฟน มีดีเกินกว่าจะไม่มีแต้มกลับออกไป เพราะพวกเขาโคตรท็อปฟอร์มเลยเลยครับ หลังคว้าชัย สิบเจ็ด จาก ยี่สิบ หนทุกรายการและพ่ายเพียงหนเดียวเท่านั้นครับให้กับแอตมาดริด สอง ประตูต่อ สาม ซึ่งถือว่าสู้กันอย่างสนุกสูสีมากๆครับ แถมก่อนหน้านั้นก็เคยบุกถล่มลิเวอร์พูลคาสนามแอนฟิลด์มาแล้ว หนึ่ง ประตูต่อ สี่ อีกด้วยครับ ฉะนั้นเจ้าถิ่นนิวคาสเซิลก็จะมีหนาวๆร้อนๆได้เหมือนกันแล้วฮะ ด้านฟอร์มของนิวคาสเซิลครับ ผลงานช่วงนี้ใน สาม ถ้วยที่ลงเตะครับ สภาพคือแย่ และผลงานก็คือพังตามคาดครับ ด้วยการไล่ชัย สาม ครั้งรวด และเสียไปถึง สี่ ประตู แถมล่าสุดทำได้เพียงบุกเจ้าจืดกับวูฟ ศูนย์ศูนย์ ครับ หนึ่งในทีมเต็งตกชั้นพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ ครั้นจะฝากความหวังให้พังสกอร์ระดับกินขาดอาจจะยังฮะ บอลคู่นี้แนะนำว่าอยู่รอง พี เอส วี ไฮโอเฟน ดีกว่าครับ ผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ครับ พี เอส วี ไฮโอเฟน บุกยันเสมอ นิวคาสเซิลด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ สอง อัตราความมั่นใจ แปด เต็ม สิบ กำแพงอยู่ที่ สามจุดห้า วางสกอร์สูงครับ และนี่ก็คือแนวทางของเราทั้งหมดประจำวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ คลิปหลักจัดให้ ห้า คู่นะครับ แล้วก็จะมีคลิปช็อตบอลเดี่ยวอีกหนึ่งคู่ครับ ผมพรีวิวคู่ไหนไปบ้างและลงสกอร์ให้เท่าไหร่ เราไปสรุปกันเลยครับ คู่แรกครับบาเยิร์นมิวนิกเปิดบ้านรับการมาเยือนยูนิองแซงชิลัวครับเกมนี้เจ้าบ้านบาเยิร์นต่อสองลูกครึ่งนะครับผมให้บาเยิร์นชนะยูนิองแซงชิลัวด้วยสกอร์สี่ประตูต่อหนึ่งกำแพงอยู่ที่ สี่จุดศูนย์ วางสกอร์สูงครับคู่ที่สองเชลซีเปิดบ้านรับการมาเยือนปาฟอสเกมนี้เจ้าบ้านเชลซีต่อ สองจุดสองห้า ผมให้เชลซีชนะปาฟอสไปด้วยสกอร์สี่ประตูต่อหนึ่งกำแพงอยู่ที่ สามจุดห้า วางสกอร์สูงครับคู่ที่สามยูเวนตุสเปิดบ้านรับการมาเยือนเบนฟิก้าครับเกมนี้เจ้าบ้านยูเวนตุสต่อครึ่งลูกนะครับผมให้ยูเวนตุสชนะเบนฟิก้าด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งเพดานอยู่ที่ สองจุดห้า วางสกอร์สูงครับคู่ที่สี่โอลิมปิกมาร์กเซยเปิดบ้านรับการมาเยือนลิเวอร์พูลครับเกมนี้ผู้มาเยือนอย่างลิเวอร์พูลบุกมาต่อครึ่งลูกนะครับผมให้คู่นี้เสมอกันในเวลาไปสองประตูต่อสองเพดานอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า วางสูงครับและคู่ที่ห้าครับนิวคาสเซิลเปิดบ้านรับการมาเยือน พี เอส วี ไฮโอเฟนเกมนี้เจ้าบ้านนิวคาสเซิลต่อ หนึ่งจุดสองห้า ผมให้คู่นี้เสมอกันในเวลาไปสองประตูต่อสองเพดานอยู่ที่ สามจุดห้า วางสกอร์สูงครับสถิติและแนวทางทั้งหมดที่ผมรวบรวมมาพรีวิววิเคราะห์เจาะลึกฟันธงลงสกอร์ให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟังผมรวบรวมมาจากเว็บไซต์ทั้งไทยและต่างประเทศครับคุณผู้ชมมั่นใจคู่ไหนโดนใจคู่ไหนชื่นชอบคู่ไหนเชิญไปคิดวิเคราะห์แยกแยะกันเอาเองได้ตามชอบตามสบายเลยครับและอย่าลืมนะครับหากคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราคนละหนึ่งไลค์และใครที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามเราด้วยนะครับที่ YouTube บูบอลเด็ดและ TikTok บูบอลเด็ดครับฝากแอดไลน์ไว้ด้วยครับที่ แอท บี โอ โอ เจ็ด แปด เก้า เรามีแอดมินคอยแนะนำทีเด็ดให้อย่างแน่นอนครับที่ แอท บี โอ โอ เจ็ด แปด เก้า ครับแอดกันเข้ามาฟรีๆไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นวันนี้วันเกิดใครก็ขออวยพรให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเงินทองไหลมาเทมาครับคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมดังหวังปรารถนาทุกประการไม่เจ็บไม่จนนะครับสำหรับวันนี้เวลาของเราหมดแล้วครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับโชคดีแล้วกัน